สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาปูกระเบื้องโดยไม่ใช้ปูนกันค่ะ ขนาดห้องที่เราจะปูในวันนี้เป็นขนาดสี่คูณสี่เมตร ซึ่งพื้นของเก่าเป็นกระเบื้องยางเราก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มปูจากมุมห้องก่อนนะคะ ซึ่งมุมห้องของเรามันจะมีเสาอยู่ด้วย เราใช้จิ๊กซอว์ในการตัดนะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการเราก็เอาไปปูได้เลย ในแถวแรกเราจะใช้แผ่นเต็มปูกันต่อไปในลักษณะแบบนี้เลยค่ะในส่วนแถวที่สองเราจะตัดแบ่งครึ่ง ซึ่งวิธีการตัดก็ง่ายมากค่ะ ใช้คัตเตอร์กรีดและหักลงไปแบบนี้ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ไปปูแถวที่สองได้เลย รอยต่อแถวที่สองมันก็จะไม่ตรงกับแถวแรกแล้ว ซึ่งเราจะไม่ให้มันตรงกันค่ะเพื่อความแข็งแรง เป็นแผ่นพื้นที่ปูง่ายมากๆ สามารถจบงานได้ภายในหนึ่งวัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีเพียงคัตเตอร์ ฉาก จิ๊กซอว์ ดินสอ และค้อนยาง การติดตั้งง่ายมากและใช้เวลาไม่นานค่ะ ในส่วนของขอบประตูเราจะเว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เพื่อเอาไว้ติดบัว การตัดเข้าขอบเข้ามุมเราจะใช้จิ๊กซอว์ในการตัดซึ่งตัดง่ายมากๆเลยค่ะ การติดตั้งง่ายมากไม่เหมือนการปูกระเบื้อง เป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์มากกว่าค่ะเนี่ยเพียงแค่เราต่อไปอย่างนี้นะคะ ใช้ค้อนค่อยๆเคาะเบาๆมันก็จะลงร่องค่ะ ส่วนแผ่นไหนที่มันเกินเราก็ใช้คัตเตอร์กรีดเอาแบบนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีพื้นกระเบื้องเก่าอยู่แล้ว เราก็สามารถปูทับของเก่าไปได้เลยนะคะ เราจะไล่ปูเริ่มจากซ้ายไปขวาเสมอ เพราะตัวล็อกมันอยู่ด้านซ้ายค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วมีใครทราบไหมคะว่าไอ้พื้นที่เราปูเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นอะไรมันคือพื้น SPC ค่ะ สวยหรูดูแพงทนทานกันน้ำกันไฟติดตั้งง่าย และเขามีหลายสีให้เลือกทั้งลายไม้ลายหินอ่อน เทคนิคการปูคือจะไม่มี pattern นะคะ เราจะไปตัดกันหน้างานค่ะ เศษที่เหลือของแต่ละแถวเราก็จะเอาไปปูขึ้นแถวใหม่ ทำแบบนี้จะทำให้เศษกระเบื้องของเราเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดค่ะ งบประมาณโดยรวมแล้วถือว่าถูกกว่าการปูกระเบื้องแบบใช้ปูน อันนี้คิดเฉพาะค่าวัสดุไม่รวมค่าแรงนะคะ พื้น SPC ตกตารางเมตรละสี่ร้อย แต่ถ้าเป็นกระเบื้องจะตกตารางเมตรละ ห้าถึงหกร้อย เลยค่ะ ช่างฝ้ายใช้เวลาไม่นานก็ปูกระเบื้องเต็มห้องแล้วค่ะ แถวสุดท้ายมันจะเหลือขอบอยู่นิดหน่อย ซึ่งตรงนี้เราต้องตัดยาวเลยโดยการใช้จิ๊กซอว์ เมื่อได้ขนาดเราก็เอาไปปูต่อได้เลย และพื้นที่เราปูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครชอบสีนี้บ้าง มันเป็นสีลายไม้ที่เป็นไม้อ่อนๆนะคะ ออกสีขาวๆเทาๆ ใครจะเลือกเป็นสีไม้โทนน้ำตาลเลยก็มีทั้งน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้ม ผิวสัมผัสมันจะเหมือนไม้จริงๆเลยค่ะ อี พี ต่อไปเราจะมาติดตั้งบัวกันเพื่อเก็บงานและรอยขอบกระเบื้องให้สวยงามกว่านี้ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ